ฮัลโหลทุกคน กลับมาพบกับช่อง Thank God It's Cafe นะ วันนี้เป็น EP ที่เท่าไหร่ไม่รู้นะ แล้วเดี๋ยวมาดูกันว่าวันนี้เราจะมีอะไรมาโม้กันดีกว่า อ่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่องด้วยนะ ถ้าใครชอบ โอเค ไปกันเลย เป็นยังไงกันบ้างฮะ เมื่อคืน วันลอยกระทง แต่ไม่รู้ว่า EP นี้จะออกเมื่อไหร่นะ แต่ถ่ายหลังวันลอยกระทง1วัน เชื่อว่าหลายๆคนเนี่ยไปปาร์ตี้กันใช่ไหม แล้วก็อยากรู้ว่า ปาร์ตี้เนี้ยมันก็ต้องมีเครื่องดื่มให้แบบว่าสนุกสนานกัน หลังจากตื่นมาวันนี้เป็นวันเสาร์ งั้นวันนี้ นอกใจกาแฟดริปนิดนึง มาเป็นกาแฟแบบว่า เป็น signature drink ของที่ร้านละกัน เป็นเมนูที่คิดค้นขึ้นมา เอาใจสาย ปาร์ตี้เป็น เรียก signature drink นี่ว่าเป็น after party drink ละกัน สดชื่นสดชื่น วัตถุดิบก็มีอยู่อันนึงเป็นนางเอกวันนี้ก็คือบ๊วย เรามาดูกันว่าวันนี้เราจะทำเป็นอะไรบ้าง ครับ ไปครับ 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 จะเป็นชาก่อนนะ อันนี้สำหรับคนไม่กินกาแฟนะคะ จะเป็นชาบ๊วย ใส่เป็น ชาสูตรพิเศษทางร้าน2ถ้วยนะคะ มีความเจือจางลงไป นิดเดียวพอ ไม่รู้เติมทำไมเหมือนกัน เพื่อความเท่ ก็ควรอันนี้ต้องบอกไว้ก่อนว่า อันนี้จะเป็นชาโซดานะ ค่อนข้างสดชื่นหน่อย เพราะว่าชาบ๊วยถ้าธรรมดามันจะแบบ แปลกไปหน่อย ขั้นตอนนี้ปวดแขนหน่อยนะครับ ถ้าใครไม่มีเครื่องเช็คก็ ใช้แก้วประกบกัน2อันก็ได้แก้วพลาสติก แล้วก็ประกบ หรือใครจะไม่เช็คก็ได้ ถ้าเช็คก็มันก็จะมีฟองขึ้น มันก็จะสวยขึ้นอย่างนี้ เมนูง่ายๆทำตามได้ฮะ แต่ถ้าใครทำไม่เป็นมาที่ร้านค่ะ เราทำให้ ไม่ต้องเหนื่อย
สดชื่น กินง่าย รสชาติก็จะแบบ เปรี้ยวๆ มีกลิ่นของแบบชาเบาๆ เค็มๆหน่อยๆ แล้วก็มีหวานนิดนึง ช่วยให้ หายแฮงก์ได้แหละสำหรับใครบางคนที่แบบไม่ได้กินเยอะอะไรเงี้ย มาลองกันครับ หรือลองไปทำตามกันดูก็ได้นะ ทำง่ายๆ ไม่ยาก
แต่แมสก่อน แมสสวยไหม สั่งได้ที่ IG เด็ดแมสนะ ถูกมาก แต่มีแมสสวยๆใส่สั่งใน IG ได้นะคะ สำหรับเมนูบ๊วยชาบ๊วยโซดาก็เสร็จไปแล้วนะคะ อีกเมนูหนึ่งจะลองทำเป็นกาแฟ บ๊วยดู แต่ว่าอันนี้จะไม่ใส่โซดา ไม่เคยทำเหมือนกัน อันมาลองดูครั้งแรกด้วยกัน อันนี้เราจะทำเป็นอเมริกาโน่ เพราะว่ากาแฟมันจะมีความเปรี้ยวนิดนึงอยู่แล้วอะไรเงี้ย
อืม
เราก็ใส่ แต่ว่ามันจะมีติดเค็มนิดนึงด้วยความเป็นบ๊วยอะไรเงี้ยลองดูแล้วกันว่ายังไงนะ
อ่า
ครั้งแรกเหมือนกันนะ ใส่น้ำบ๊วยลงไปนิดนึง กำลังชั่งใจว่าจะใส่น้ำเชื่อมดีหรือเปล่าใช่ไหมฮะเราก็ไม่ได้ใส่เยอะเหมือนชา ก็จะใส่แบบแค่10 ออนอะไรเงี้ย ให้มันรู้สึกว่ามีความหวานขึ้นนิดนึง นั่นอย่างนี้เราก็ใส่ไปในนี้ได้สีโซดา
อืม
งั้นเราเปลี่ยนใจเป็นใส่โซดาแล้วกันนะคะ ว่า อันนี้ไม่ใช่ stand-in อยากเปลี่ยนเป็นแก้วร้านอ่ะ อยากรู้
อือฮึ
ปริมาณ เปลี่ยนจาก lemon coffee soda เป็น Ume Coffee Soda แทน รสชาติจะเหมือนเหล้าบ๊วยหรือเปล่า อ้าวบ๊วยหายว่ะ
เรามาลองชิมกันนะครับ ว่ารสชาติจะเป็นยังไง Ume Coffee Soda อันนี้สำหรับคนที่ชอบแบบ กาแฟแบบ กาแฟเมาอ่ะ กาแฟโทนิก กาแฟโซดาอะไรอย่างเงี้ย หรือว่าแบบ feel แบบว่า เหล้าบ๊วย มีกลิ่นกาแฟอะไรอย่างเงี้ย ต้องลองอันนี้ฮะ เข้ม สะใจ
ชอบเป็น ชาบ๊วยโซดามากกว่ากาแฟ เพราะว่าคนอื่นอาจจะชอบกาแฟมากกว่า แต่อันนี้มันรสชาติแปลก ยังไม่เคยทำ ยังไม่เคยกินที่ไหนมาก่อน ไปทำเองได้ง่ายๆ วัตถุดิบแบบซื้อตามแบบร้านขาย ของทั่วไปได้แสนดีฝากอะไรไหม ฝากอะไรถึง แฟนๆไหมแฟนๆแสนดีในริว ไปเข้าไปดูแสนดีในริวไอจีร้านได้นะคะ วันนี้ก็ ไปแล้ว
แล้วก็
Subscribe หน่อยจ้ะ ฝากกดไลค์ด้วยจ้ะ ฝากกดแชร์ด้วยนะจ๊ะ